พ่อพ่อเดินเดินเดินไปสัมภาษณ์แล้วก็ถ่ายตามด้วยถ่ายตามนี่ไงกัน ไม่เขาไม่เข้าให้แม่น่ะ
น้ำพริกอย่างเนาะน้ำพริกปลาย่างอย่างเนาะจำไม่ได้
ไม่ใช่นี่จากคนดังจากคนเขาดังมาก
จำซื้อบ่ได้ไหม
คือแบบถ้าถ้าเขาทำอะไรเนี่ย มันจะมีเงินไปกันล้านนี่แหละที่เขาพูดอะเขาก็เลยมาอยากอยากมาช่วยกัน
แต่ว่าจำซื้อเจ้าของน้ำพริกบ่ได้ว่าเบิ่งเก็บยันอยู่ซื้อหยังบ่
เอาพร้อมยัง พร้อมแล้วใช่ไหม
เอาพี่
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ตอนนี้เราก็เป็นเกมที่สองนะครับอ่าใครรู้จักอาจารย์เบียร์คนตื่นทำบ้างยกมือขึ้นครับอ้าวรู้ใช่ไหมอ่าอาจารย์เบียร์คนตื่นทำนะครับ
ได้ได้เบิ่งอยู่แต่ว่าจำ
เป็นเอ่อน้ำจิตน้ำใจจากพี่ต้อยที่อยู่อเมริกาเนาะ
ครับ
เขาเอ่อ
เนี่ย
ไปออเดอร์นะครับ
เอาเดินน้ำพริกมาให้
นะครับน้ำพริกมาให้อ่า
ครับ
แล้วคราวนี้นะครับ ก็แจกจ่ายไปเยอะมากที่เหลือเราก็อยากอยากจะให้นะครับ แต่ว่าร่วมสนุกกันนะครับเนาะอันนี้น้ำพริกสี่รสชาตินะครับของอาจารย์เบียร์คนตื่นทำเนาะแต่ว่าก็จะมีคำถามเดี๋ยวผมขอถามก่อนเนาะคุณคนห้ามตอบนะผมไปจี้ไมค์คุณต้องพูดคนต้องพูดคนไหนได้ก็เอาไปเลย ถ้าคนไม่ได้ก็อย่าว่ากันมันมีหลายอย่างมีหลายอย่างวันนี้นะครับ นี่มันมีในกระเป๋าผมนี่ ผมว่าคุณคุณคงไม่อยากได้อันนี้มากขึ้นแล้ว
จะได้ในกระเป๋าพอแล้วเนาะจะได้เปี้ยเปี้ยจะได้ในกระเป๋า
อ้าวผมจะถามคำถามแรก ห้ามตอบแทนกันนะ ห้ามพูดผมจะจี้ไมค์ตอบปุ๊บได้ปั๊บเลย พร้อมยังครับ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เมืองอะไรที่ไปไม่ถึง
เมืองอย่างเนาะ
ตอบ
กับเมืองสวรรค์พอแล้วไปบ่ถึงเนาะ
อ้าวเมืองอะไรครับอ้าวเมืองเลยรับไปครับผมโอ้ยง่ายไหมไปออกไปได้แล้วโอ้ยขนาดงงนะครับ งงยังตอบว่ามึงเลย ถ้าถ้าถึงที่พี่จะตอบว่า
ก็เหมือนเธออยู่แล้วไปไม่ถึงก็มึงเลย
โอ้ โอ้ยอ้าวต่อไปนะครับ
เขาว่าจังไดเนาะก็ไปบ่ถึงในเมืองสวรรค์เนาะ เดี๋ยว
อันนี้มีมีมีสามคำถามนะครับ คุณจะถามเขาว่า
ครับอ่ะอันนี้เป็นคำถามง่ายๆ แต่ต้องใช้ความคิดนะครับคำถามต่อไปสองกลีบมัดแน่นโฉมแชล่มอมกล้วย
อ่าถ้าพร้อมแล้วตอบเอาไปทางนี้ก่อน
อะไรครับ
ง่ายนิดเดียว
ข้าวต้มค่ะ
ข้าวต้ม
โอ้ย
ถ้าถ้าถูกคุณบอกถูกเลยนะ ถ้าถ้าถูกคุณบอกถูกเลย
เออ ต้องตอบให้ถูกชัดเจนนะครับ
อ่า
เอาไปข้าวต้มหมดแล้วเนาะ
อ้าวต่อไป
บ่ฮู้คือกัน
ครับ
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
อ่าข้าวต้มมัดถูกต้อง
อ้าวโอ้ยรับไป รับไปก็รับไป
ก็ง่ายๆเนาะ
เอาต่อไป
เขาก็ยังบอกกล้วยน้ำน้ำตายง่ายๆ
ข้าวต้มมัด
เอาคำถาม ยังไม่เต็มคำยังไม่เต็ม
ยังไม่เต็มค
อ่ะโอเค
ต่อไป
คำถามต่อไปนะครับก็ง่ายเหมือนกันนะครับ เปิดผ้าเห็นขน เปิดขนเห็นเม็ด เปิดเม็ดเห็นรู
อ้าว อ้าว เอาตามตอบเลย
เงาะค่ะ
อ่ะเหรอ
จ้าเงาะ
ไม่ใช่ครับ
เอาเปิดเห็น
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูอะไรลูกไปคนอ่ะ
อะไรลูกอย่างเม็ด
เปิดเม็ดเห็นรู
อย่างวะ อะไรนะ
อ่ะ
ไม่เข้าใจ อะไรวะ
กองตามมากองตามมา
อะไรวะ
เงาะ
จะคน
เปลี่ยนเปลี่ยนคำถามไหมเลย
เปิดผ้าเห็นขน
เดี๋ยวเดี๋ยว มีมีใครมีใครตอบได้ยกมือ
เปิดคน
ยายดวน
อะไรนะวางขา
วางขา
ไม่ใช่ครับ อ่ะอ่ะอันนี้ตอบตอบไม่ได้ผิดหมดแต่ก็จะใบ้ให้นะครับว่า
อ่า
อันเนี้ยเป็นผลไม้สำหรับกินมีลักษณะยาวๆ ที่เปิดออกมาแล้วจะเห็นขนตรงหัวครับ
อ้าวอ้าวตอบ
ว่าหัวไหม
ตอบ มีมีใครตอบได้ยกมือนะ
ลองนะสมมติว่าเป็น มันมีขน
หอย
มีขนบนหัวนะ
หอย
อ่า
จีบ
เอาใบใหม่ใบใหม่
อ่ะจะบอกว่าเปิดผ้าเห็นขนนะครับเออผลไม้ที่นี้เขาใช้ต้ม
บ่มีหอย เหรอ
แล้วมีผัก
ผมผมบอกแล้วไงว่าไม่ให้ใครพูดไงเอาแล้วเราตอบมีใครตอบไม่ได้ไม่พูดใช่ไหมเนี่ยคุณเล่นตอบบทผมบอกผมจะจี้ไมค์ไปทีละคนอ๋อเอาก็เฮียกันหมดแล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ย เอาไมค์เปลี่ยนไมค์เอา
อ่ะอ่ะเอาอีก
ห้ามตอบนะผมจะไปถามอ่ะ
คำตอบ อีกคำถามหนึงนะครับ
อ่า
เขาซื้อหนูมา เขาพาหนูไป เขาถูเขาไถจนน้ำหนูไหล
สบู่ค่ะ สบู่
ผมยังไม่ไปจี้เลย อ่าไม่ถูก โอเค โอเคนุ่งจะตามไปนะ เอาตอบ
ยังนึกไม่ออกเลย
เอาตอบ
นึกไม่ออก
เคยมีน้ำหนูไหลไหมน้ำเคยน้ำหนูไหลไหม
มันนี่อย่างไร
สบู่ชัด สบู่อ้าวอ้าว
สบู่ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่สบู่ก็ไม่ใช่
รู้ไหมมีใครรู้ไหมรู้ไหม
ผู้ใหญ่อะ
ใครรู้
ผู้ใหญ่ก็ทำ
สบู่
ใครก็ว่าสบู่
ใบใบใบ.